ภาพของตัว Semiconductor ผมมองว่ามันผ่านจุดสูงสุดไปแล้วล่ะ แต่เพียงแค่ว่าลักษณะของการไปต่อหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ละ
อืม อืมเข้าใจได้เนาะเพราะว่าฐานมันเริ่มใหญ่แล้วจะโตให้แรงเท่าเดิมนี่มันคงยากก็ต้องมีชะลอนิดนึง
จริงๆ ถ้าเรามองดูในสถิติแล้วกันเนาะ Semiconductor เนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลาของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณสัก
อืม
24 ถึง 30 เดือน ซึ่งสมมุติถ้าเราบอกว่าเราเริ่มตั้งแต่ในไตรมาส
อืม
2 ปี 2023 ที่ OpenAI เริ่มเปิดตัวแล้ว NVIDIA เริ่มทะยานจากผลประกอบการในวันนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเนาะว่าอาจจะลากยาวจนถึงในช่วงของครึ่งหลังของปี 2025 ก็ได้
อืม
แล้วมันก็จะเข้าสู่โหมดของตัวที่เรียกว่าเป็น cycle ขาลงของตัว Semiconductor แล้วเวลามันเป็นขาลงเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสัก
อืม
12 ถึง 13 เดือน ซึ่งก็ประมาณสักปีหนึ่งแหละ แล้วการปรับตัวเพิ่มขึ้นของแต่ละ cycle เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Product ใหม่ ช่วงปลายปี 2026 เนี่ยก็คือ
คือ
TSMC ออกตัวชิป 1.6A อันนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนมีความสอดคล้องกันนะเอ้ยปลายปี 2025 เราก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงปี 2026 อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับตัวกลุ่มนี้
อืม
แล้วก็รอคาดหวังว่า ตัว Product อันใหม่ที่มาจากตัว Quantum หรือว่า TSMC เนี่ยจะเป็นตัวจุดชนวนให้กลับมาเป็นเหมือน AI อีกครั้งหนึ่งในช่วงไตรมาส 2 ปี 2023 เป็นต้นมา